สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับคลิปนี้เป็นแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับจีนเมื่อเช้าเจาะแปดเก้าเก้าแปดนะครับก็ เก้ามาบนล่างเนาะแต่ก็ไม่พาศูนย์มาด้วยครับต่อลุ้นกันต่อครับสำหรับจีน สถิติจีนเห็นมาวันละหนึ่งรอบนะครับบ่ายเมื่อเช้าได้แล้วบ่าย ใครได้บ่ายใครได้เช้าและบ่ายเบาๆหน่อยแล้วกันเนาะ จีนบ่ายเด่นสุดเก้าครับเด่นเก้ารองเจ็ดครับ ก็ถ้าชอบแนวทางนี้ครับถ้าไม่อยากพลาดครับกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ เนาะถ้าไม่ชอบผ่านนะครับ แล้วก็ถ้าชอบมากครับดูโฆษณาครับอย่ากดข้ามครับช่วยดูให้ด้วยนะครับช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับหนาวไม่พอฝนตกอีกครับฝนตกไม่พอน้ำท่วมอีกครับ เนาะ <laughs> สักครู่ครับอืม โอเค จอครับ ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด ผมจับที่บวกนะถ้าลงลบเบาๆนะครับ แล้วก็ แปดเก้ามาแล้วมาอีกได้นะครับ แปดเก้า แปดเจ็ด เนาะแล้วก็ เก้าเก้าบวกเก้าเจ็ดครับ คู่นี้มักหลายครับร้อยมาศูนย์ครับร้อยไม่ศูนย์ก็เจ็ดเนี่ยร้อยมาศูนย์แล้วกันนะร้อยมาศูนย์ เพราะมันช้าปิดสิบแต้มโอกาสศูนย์จะมาเป็นไม่ได้ร้อยมาศูนย์แล้วกันนะครับ เนาะแล้วก็ สามเจ็ดเจ็ดสามแถมครับอ่า สามเจ็ดเจ็ดสามแถมนะครับแต่ไม่พิมพ์ <laughs> ตีสามเจ็ดเจ็ดสามไปดึงหานะครับเนาะประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นจีนภาคบ่ายนะครับใครคิดโอ้โหเยอะจังวางเยอะจังไอ้วางเยอะจังเลยเชิญตามที่อื่นครับไม่ต้องตามผมนะครับใครชอบแนวนี้ตามกันมาครับแต่สุดท้ายพิจารณาดีๆครับเล่นหุ้นที่มันเดินครับอันไหนที่มันไม่เดินไม่ต้องเล่นครับถึงจะรักจะชอบยังไงมันไม่เดินนะก็ไม่ต้องเล่นครับเล่นเอาตังค์นะไม่ได้เล่นเอาความพอใจนะครับเนาะเล่นหุ้นที่เดินครับสวีดัสสวัสดีครับฮั่งเส็งบ่ายยังรันต่อไปครับแต่ฮั่งเส็งไม่ต้องเล่นนะครับฮั่งเส็งมีปัญหาแน่ครับ <laughs>